วันนี้นะคะ 1112 Auto นะคะ มีรถใหม่นะคะ มาแนะนำเลยนี่เลยคันนี้ค่ะ เป็น TOYOTA YARIS นะคะ 1.2J นะคะ ปี 2020 นะคะเกียร์ออโต้สีเทา มุกมุกเงาเงาคันนี้เลย สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้แบบถือว่าไฟใหม่แล้วก็สวยมากเลยค่ะ ไม่เหลืองเลยนะคะ เงาวับเลย ไฟส่องสว่างแน่นอนค่ะ คันนี้สวยงามนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะตกแต่งด้วยนี่ค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ สีดำด้านหน้านะคะ ตัดกับตัวรถนะคะทำให้ดูดุขึ้นนะคะ สวยงามมากคันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันหน่อย ตัวนี้นะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ยางขอบ 15 นะคะ ก็พอดีกับตัวรถนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ขับง่ายๆ สบายๆเลยคันนี้นะคะ นี่เลยไฟเลี้ยวเราก็จะติดอยู่กับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถเลย ที่จับมือโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทาสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ มีโลโก้ Toyota ให้สวยงามนะคะ คันนี้ถือว่าใหม่สวยมากคันนี้มันใหญ่กว่า Vios ที่เราได้รีวิวไปนะคะคันนี้นะคะ ด้านหลังมีไฟท้ายให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในกว้างมากนะคะ แล้วก็ใหม่มากไม่มีทรุดโทรมเลยนะคะ เพราะว่ารถของเราก็ยังปีใหม่ๆอยู่เนาะปี 2020 นะคะ ด้านในก็มีพรมรองสำหรับเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ ถือว่าใหม่มากเลยนะคันนี้นะคะ ราคาก็ถูกอีกต่างหาก สวยงามมากคันนี้ค่ะเรามาดูด้านข้างกันหน่อย ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงเท้านะคะ เราก็จะมีแผ่นยางรองเท้าให้นะคะ สวยงามมากคันนี้เราไปดูออปชันด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันพวงมาลัยนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนไมล์ของตัวนี้นะคะ กับรถปี 2020 นะคะ ไมล์วิ่งอยู่แค่ 11,000 กิโลเองนะคะ ไมล์เดิมๆแท้ๆเลยนะคะ คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะคะ สภาพรถก็ใหม่ ใหม่แบบทั้งคันเลย ไปยันกระโปรงรถนะคะ คันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกลางกันหน่อย มี AUX นะคะ USB ที่เสียบ CD ให้นะคะ FM AM ได้นะคะ มีแอร์ ให้ตรงกลาง ปรับแอร์นะคะ มีที่วางแก้ว เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือ มีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ตรงนี้นะคะ รูนึงนะ ที่เก็บของนะคะ ไว้ใส่ทิชชู่นะคะ ของจำเป็นนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอย ไม่มีแบบ โซมไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ ใหม่กริบเลย รถพร้อมใช้งานมากๆเลยคันนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ที่เก็บของก็ถือว่ากว้างมากนะคะ แบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ คันนี้สวยงามมากค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะด้านหลังให้ดูกันนะคะ มาค่ะเรามานั่งด้านหลังกันแล้วนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นิ่มๆเลยนะคะ จะมีตกแต่งด้วยลายตรงเบาะด้วยทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ นี่เลย มีแผ่นยางรองให้ใหม่ๆเลยนะคะ กันเปื้อนด้านในนะคะ สวยงามมากคันนี้ มีสายรัดเบลให้เรียบร้อยที่เสียบ ISOFIX สำหรับ ที่นั่งทารกนะคะ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีที่วางแก้วให้นะคะ ยืดขาได้สบายๆเลยนะคะ นั่งข้างหลังไม่เบียดกันเลยนะคะ นี่เบาะตรงกลางนะคะ นั่งไม่ต้องกลัวแบบว่าจะเมื่อยหรือจะอะไรเลยนะคะ เพราะว่านิ่มมากๆเลยนะคะ ไฟก็ เดิมๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่อง 1.2 ลิตรคันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะ เรามาดูกัน มันเดิมๆ ตั้งแต่น็อตเลย น็อตฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีขัน ไม่มีไขทำสีหรือตกแต่งอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะคะ เพราะรถก็เพิ่งมาใหม่ๆนะคะ กับปี 2020 นะคะ เม็ดอาร์ก็เดิมๆ รูกลมๆนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ รูกลมๆ สวยงามมาก คันนี้นะคะน็อตก็ถือว่า สวยงามเดิมๆเลย คานเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คกลมๆนะคะ อยู่ครบนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่ามันถูกมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2J 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2020 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จองได้ถูกๆเลยนะคะเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็มีบริการนะคะนำรถไปให้ลูกค้าดูฟรีถึงที่บ้านเลย แล้วก็ฟรีพร้อมจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็คันนี้ก็ยังมีฟรีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้คุณลูกค้าอีกนะคะ คันนี้นะคะของเราก็ยังใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดให้เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ถือว่าถูกแล้วก็เหมาะกับ ทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเลยนะคะ ขับสบายๆเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้กับเราได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะเพจ Facebook นะคะ หรือว่าดูวิดีโออื่นได้ที่ช่อง YouTube 1112 Auto ของเรานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีรถคันใหม่เข้ามาเดี๋ยวเรามารีวิวให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ